ทัศนะต่างกันแต่หลุดพ้นเหมือนกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เข้าไปหาภิกขุรูปหนึ่งถึงที่อยู่ แล้วได้ถามว่าทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกขุนั้นได้กล่าวกะข้าพระองค์ว่า ทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุที่ภิกขุรู้ชัดเหตุเกิดและความดับแห่งผัสสายตนะหกตามความเป็นจริง ทีนั้นแลข้าพระองค์ไม่ยินดีจึงเข้าไปหาภิกขุอีกรูปหนึ่งแล้วได้ถามว่าทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกขุนั้นได้กล่าวกับข้าพระองค์ว่าทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุที่ภิกขุรู้ชัดเหตุเกิดและความดับแห่งอุปาทานขันธ์ห้าตามความเป็นจริง ทีนั้นแลข้าพระองค์ไม่ยินดีจึงเข้าไปหาภิกขุอีกรูปหนึ่งแล้วได้ถามว่าทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกขุนั้นได้กล่าวกับข้าพระองค์ว่าทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุที่ภิกขุรู้ชัดเหตุเกิดและความดับแห่งมหาภูตรูปสี่ตามความเป็นจริง ทีนั้นแลข้าพระองค์ไม่ยินดีจึงเข้าไปหาภิกขุอีกรูปหนึ่งแล้วได้ถามว่าทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกขุนั้นได้กล่าวกับข้าพระองค์ว่าทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุที่ภิกขุรู้ชัดตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ทีนั้นแลข้าพระองค์ไม่ยินดีจึงเข้ามาเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ขอทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทัศนะของภิกขุเป็นอันหมดจดดีด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแล ภิกขุบุรุษผู้ยังไม่เคยเห็นต้นทองกวาวบุรุษนั้นพึงเข้าไปหาบุรุษคนใดคนหนึ่งผู้เคยเห็นต้นทองกวาวถึงที่อยู่แล้วถามอย่างนี้ว่าต้นทองกวาวเป็นเช่นไร บุรุษนั้นพึงตอบว่า ต้นทองกวาวดำเหมือนตอไม้ไหม้ ก็สมัยนั้นแลต้นทองกวาวเป็นดังที่บุรุษนั้นเห็น ทีนั้นแลบุรุษนั้นไม่ยินดีด้วยการพยากรณ์ปัญหาพึงเข้าไปหาบุรุษคนหนึ่งผู้เคยเห็นต้นทองกวาวถึงที่อยู่ แล้วถามอย่างนี้ว่าต้นทองกวาวเป็นเช่นไร บุรุษนั้นพึงตอบว่าต้นทองกวาวแดงเหมือนชิ้นเนื้อ ก็สมัยนั้นต้นทองกวาวเป็นดังที่บุรุษนั้นเห็น ทีนั้นแลบุรุษนั้นไม่ยินดีด้วยการพยากรณ์ปัญหาพึงเข้าไปหาบุรุษคนหนึ่งผู้เคยเห็นต้นทองกวาวถึงที่อยู่แล้วถามอย่างนี้ว่าต้นทองกวาวเป็นเช่นไร บุรุษนั้นพึงตอบว่าต้นทองกวาวที่เกิดนานมีฝักเหมือนต้นซึก ก็สมัยนั้นแลต้นทองกวาวเป็นดังที่บุรุษนั้นเห็น ทีนั้นแลบุรุษนั้นไม่ยินดีด้วยการพยากรณ์ปัญหาพึงเข้าไปหาบุรุษคนหนึ่งผู้เคยเห็นต้นทองกวาวถึงที่อยู่แล้วถามอย่างนี้ว่าต้นทองกวาวเป็นเช่นไร บุรุษนั้นพึงตอบว่าต้นทองกวาวมีใบแก่และใบอ่อนหนาแน่น มีร่มทึบเหมือนต้นไทร ก็สมัยนั้นต้นทองกวาวเป็นดังที่บุรุษนั้นเห็นแม้ฉันใด ภิกขุข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ที่ทัศนะของสัปปบุรุษเหล่านั้นผู้น้อมไปแล้วเป็นอันหมดจดดีด้วยประการใดๆก็เป็นอันว่าสัปปบุรุษผู้ฉลาดเหล่านั้นพยากรณ์แล้วด้วยอาการอย่างนั้นอย่างนั้น ภิกขุเปรียบเหมือนเมืองชายแดนของพระราชาเป็นเมืองที่มั่นคง มีกำแพงและเชิงเทินมีประตูหกประตู นายประตูเมืองนั้นเป็นคนฉลาดเฉียบแหลมมีปัญญาคอยห้ามคนที่ตนไม่รู้จัก อนุญาตให้คนที่ตนรู้จักเข้าไปในเมืองนั้น ราชทูตคู่หนึ่งมีราชการด่วนมาแต่ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ราชทูตพึงถามนายประตูนั้นว่าเจ้าเมืองนี้อยู่ที่ไหน นายประตูนั้นตอบว่านั่นเจ้าเมืองนั่งอยู่ณทางสี่แพร่งกลางเมือง ทีนั้นแลราชทูตคู่นั้นมอบถ้อยคำตามความเป็นจริงแก่เจ้าเมืองแล้ว พึงดำเนินกลับไปตามทางที่มาแล้ว ภิกขุเพื่อจะให้เนื้อความแจ่มแจ้งอุปมานั้นมีเนื้อความดังต่อไปนี้ คำว่าเมืองเป็นชื่อของกายนี้ที่ประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ซึ่งมีมารดาและบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสดมีอันต้องอบต้องนวดฟันเป็นนิจมีอันทำลายและกระจัดกระจายเป็นธรรมดา คำว่าประตูหกประตูเป็นชื่อของอายตนะภายในหก คำว่านายประตูเป็นชื่อของสติ คำว่าราชทูตคู่หนึ่งมีราชการด่วนเป็นชื่อของสมถะและวิปัสสนา คำว่าเจ้าเมืองเป็นชื่อของวิญญาณ คำว่าทางสี่แพร่งกลางเมืองเป็นชื่อของมหาภูตรูปสี่คือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุ คำว่าถ้อยคำตามความเป็นจริงเป็นชื่อของนิพพาน คำว่าทางตามที่มาแล้วเป็นชื่อของอริยมรรคมีองค์แปด คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติและสัมมาสมาธิ